กินไรดีวันนี้ กินบะหมี่หมูสามชั้นทอดค่ะ บะหมี่ของเราค่ะ วันนี้จะทำบะหมี่นะคะ ไม่มีถั่วงอก เราก็ใช้แครอทเพิ่มสีสัน แล้วก็เซลเดเรค่ะ แล้วก็ผักขมค่ะ เราจะมาลวกนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวรอเดือดเราก็จะลวกผักลวกเส้นกันค่ะ แครอทจะสุกยากหน่อยนึง เราจะใส่แครอทไปก่อนเนาะ คนที่นี่เขาชอบกินนิ่มๆ ก็เลยอะไรทุกอย่างก็ต้องนิ่ม ก็เดือดมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ เซลเดเรซอย เซลเดเรนี่มันจะเป็นเสี้ยนเสี้ยนเนาะ เราก็ปอกเสี้ยนมันออกก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมาหั่นนะคะ เวลากินได้ไม่ติดคอค่ะ เห็นไหมมันจะเป็นเสี้ยนเสี้ยนอยู่นี่ เอาออก สักหนึ่งอย่าให้เดือดอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาผักขมลงค่ะ ใช้ผักต่างๆเนาะแทนถั่วงอก แทนกวางตุ้ง <laughs> บะหมี่ ผักอะไรก็ได้ค่ะ มีใส่เข้าไปเลย ตามสะดวก ชอบนิ่มๆก็ต้มนานนิดนึง ลวกนานนิดนึง เดือดดีแล้วใส่เลยค่ะ พอผักขมลงแล้วก็รีบเอาขึ้นเลยนะคะ เพราะผักขมสุกง่ายค่ะ เอาขึ้นเลยค่ะ ขึ้นหมดแล้ว รอน้ำเดือดอีกรอบนึง ไม่ต้องรอก็ได้ค่ะ เพราะว่านี่เขาบะหมี่นี้ให้แช่ในน้ำเดือดประมาณ4 นาที เดี๋ยวรอครบ4 นาทีแล้วเอาขึ้นนะคะ มารวมกับผักเราแล้วเราจะใช้น้ำมันงานะคะ กระเทียม ยีให้เส้นมันแยกหน่อยนะคะ จะได้สุกง่ายๆ ไม่งั้นบางทีเราไม่ยีไอ้ที่มันพับซ้อนกันมันจะหนาแล้วก็จะเป็นไตๆ ปิดไฟค่ะ แล้วเราจะตักใส่นี่นะคะ ที่จริงเอาไปเทเลยก็ได้เนาะ เทใส่กระชอน นี่ค่ะ ใช่ไหมคะ ผักขมอ่ะ มันจะอมน้ำหน่อยนึง เราก็ไปบีบเอาน้ำออกซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยค่ะ ไหม ใส่น้ำมันงาค่ะ แทนกระเทียมเจียว แล้วเราก็คนๆให้เข้ากันนะคะ ที่จริงจะแยกผักแยกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราทำไปเลยค่ะ ก็จะเป็นเส้นบะหมี่ของเราละ พร้อมผัก เดี๋ยวก็ไปประกอบร่างกับหมูทอดกันค่ะ เวลาจะกินเราก็ใส่ชูรส ไม่ใช่ค่ะ ชูรสเราไม่กินค่ะ <laughs> ใส่ซีอิ๊วค่ะ กับซอสแม็กกี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติมเครื่องปรุงตามใจชอบ เพราะหมูของเราก็จะมีรสชาติอยู่แล้วค่ะ ล้างหมูให้สะอาดนะคะ ไม่ให้มีกลิ่นสาบ บางทีเขาว่าหมูตัวผู้นะกลิ่นสาบแรง ก็ล้างด้วยเกลือ น้ำส้มสายชูค่ะ พอล้างเสร็จแล้วก็มาซับให้แห้งนะคะ ก็เป็นชิ้นหนานะคะ เราก็จะจิ้มค่ะ เพื่อให้เดี๋ยวเวลาเราหมักอ่ะ มันจะได้ซึมเข้าไปได้หมด เดี๋ยวเราจิ้มเสร็จเราจะมาหมักกันนะคะ พอเราจิ้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมัก ก็ตามเดิมค่ะ แยกไว้หน่อยนึงนะคะ ซีอิ๊วขาว พริกไทย แม็กกี้ รสดีหน่อย สักครู่นะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ลูกผักชีผง แล้วก็กระเทียมผง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใครจะใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้ แต่นี่ไม่ใส่ค่ะ พยายามลดหวานเนาะ เค็ม <laughs> เค็มก็พยายามลดอยู่ค่ะ แล้วเราก็ขยำ ยำให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะหมักไว้ แล้วก่อนทอดเราจะเอาแป้งลงไปคลุกอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่แป้งไปตอนเนี้ย น้ำซอสของเราเนี่ย มันไปอยู่ที่แป้งหมดค่ะ อันนี้ให้ซอสมันเข้าเนื้อก่อนนะ เสร็จแล้วค่ะ เราแรปแช่ตู้เย็นค่ะ เมื่อเราจะทอดนะคะ หมักไว้ดีแล้ว ใช้แป้งค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ พอให้เคลือบๆ ทอดกันกระเด็นแค่นั้นค่ะ แป้งโกกิ แล้วก็น้ำเย็นนะคะ เราจะแค่ให้เคลือบๆ ตัวหมูแค่นั้นเอง แล้วระหว่างนี้ก็ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำอีกหน่อยนะคะ น้อยไปนิดนึง เราแค่ให้เคลือบๆ ตัวหมูเนาะ ทอดมันได้ไม่กระเด็น คลุกๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเวลาร้อนแล้วก็ นี่ค่ะ ประมาณนี้เอง เคลือบให้น้อย เดี๋ยวลองลงทอดกันค่ะ ร้อนแล้วเราก็หรี่ลงไฟกลางนะคะ รอจนมันไม่ติดกระทะแล้วก็ค่อยกลับ น่าจะทอดได้สองรอบ โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขอบล่างกันนะคะ น้ำตาล พริก เสร็จแล้วค่ะ